บอสพอลนักเล่าเรื่องทรงพลัง บอสพอลหรือวรัตพล วรัตวรกุล เจ้าของวลี ขยันผิดที่ สิบ ปีก็ไม่รวย จากเด็กย่านชุมชนแออัด สู่ ซี อี โอ เจ้าของธุรกิจดัง ดิไอคอนกรุ๊ป ซึ่งเป็นบริษัทขายสินค้าออนไลน์ จนบริษัทถูกตั้งข้อหาว่ามีพฤติกรรม หลอกชักชวนให้ประชาชนมาร่วมลงทุน แต่สุดท้ายกลับไม่ดำเนินการตามที่ตกลงไว้ โดยบอสพอลมักใช้คำพูดให้พยายามอดทนสู้ต่อไป เช่นการนำนิทานเรื่องมดไต่แก้ว มาเล่าให้กลุ่มคนที่เริ่มลงทุนฟังโดยบอสพอลเล่าว่ามีมดสองตัวเป็นมดผู้โชคร้าย ตกลงไปในแก้ว และมันก็รู้ว่าถ้าต้องการเอาชีวิตรอดจากแก้ว มันต้องปีนขึ้นไป มดสองตัวนี้ก็พยายามปีนขึ้นไป โดยมีเดิมพันคือชีวิต ทุกครั้งที่มันไต่ขึ้นไปแล้วตกลงมา คิดว่ามันเจ็บไหมครับ ถ้ามันไต่ไม่สูงแล้วตก ก็คงไม่เจ็บเท่าไหร่ แต่เมื่อมันไต่สูงขึ้นไปทุกครั้งที่มันตกลงมา มันเจ็บปวดมากขึ้นกว่าเดิม มันไต่ขึ้นไปถึงครั้งที่ เก้าสิบเก้า มันไต่สูงขึ้นไปจนเกือบถึงขอบปากแก้ว แต่แก้วมันลื่น สุดท้ายมันก็ตกลงมากระแทกพื้นแก้วอีกครั้ง ซึ่งครั้งนั้นมันตกจากจุดที่สูงที่สุด เพราะฉะนั้นมันจึงเจ็บที่สุด มดตัวหนึ่งคิดว่าคงเป็นไปไม่ได้แล้ว จึงถอดใจ แต่มดอีกตัวหนึ่งกลับฮึดสู้อีกครั้ง เป็นครั้งที่หนึ่งร้อย มันใช้กำลังทั้งหมดที่มีเหวี่ยงตัวเองออกจากแก้ว เป็นผลสำเร็จ มดตัวที่มันสามารถปีนออกจากแก้วได้ ตอนนี้มันอยู่ไหนครับ แล้วบอสพรก็เฉลยว่ามดตัวนั้นก็คือผมที่ยืนอยู่ตรงนี้ ทำเอาเรียกเสียงเฮให้กับทุกคนบอสพรพูดต่อว่ามดตัวที่อยู่ในแก้วไม่ต่างอะไรจากมดที่ออกมาได้เลย มันเป็นมดเหมือนกัน แต่สิ่งที่ต่างกันคือความพยายามอีกนิดหนึ่ง อีกนิดเดียวเท่านั้นที่หลายคนถอดใจแต่ผมไม่ จึงทำให้ผมประสบความสำเร็จ เป็นนิทานขายฝันทำให้ผู้เสียหายหลายคนในคดีนี้ โดนหลอกให้ขายบ้านขายรถ เพื่อมาลงทุนจนเป็นหนี้ท่วมหัว บ้างก็เลือกจบชีวิตตนเอง เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ